พี่ซีนค่ะ
เหมือนพี่ซีนใส่ชุดจีนวันนั้นที่ไปถ่ายคอนเทนต์
จริงค่ะขาย
ทรงอะไรปะสวย แสดงว่าทรงนี้สวย
คนข้างพี่ซีนน่ารักจัง คนนี้เหรอคะ คนนี้ปะ
เออรออยู่
อ๋อโอ้ good morning good evening น่ารักอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
Nice thank you
Thank you.
Everyone totally is half นะ
你好，大家好。
อยากได้สาย
你们你们
โหแป๊บเดียวอ่ะ
你们吃饭了吗？
โอ้เป๊ปซี่โคลานี่ฮา
你们吃饭了吗？
晚上好你们叫什么
什么？
อ่ะขอไปฉี่แป๊บหนึ่งได้ปะ
อย่าบอกนะว่าลืมไว้ที่ร้านไม่
อุ๊ย ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งคุณผิด
เฮ้ย
อะไร
เมื่อกี้มีคนเห็นเหรอ
พี่ชิมไปฉี่นะคะ
จบ
พี่อาจารย์หยิบออกมาใช้ตอนไหน
เอาอะไรนะ
เดินออกตอนตั้งแต่ที่เดิน
มา เดวี่ยึดช่อง สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะตอมค่ะ
เอาอะไรนะตอมจะเอาอะไร
นี่ไง
สวัสดีค่ะ
เพราะเป็นฉันพังแล้ว
แต่แบบคือจะได้ใช้หัวอันนั้นมันจะได้ชาร์จเลยไงแต่ว่าไม่มีสาย
Hi สวัสดีค่ะ
อุ๊ย MKO
อะตอมของจริงนะคะ
MK น่ากินมากฮาจิบังน่ากินมาก ชากาลิกิน่ากินจัง
ปักหมุด
มีชากะด้วยเหรอ
ปักหมุด
ชากาลิกิน่ากินจังอุ๊ย
ปักหมุดค่ะ
MK น่ากินอ่ะโอโตยาน่ากินมาก
โอ้บะหมี่เป็ดย่างคือแบบอร่อยอ่ะ
นี่ยกมาทั้งร้านอาหาร <laughs> ทุกร้านเลย สวัสดีนะคะทุกคน หนูชื่อเดวี่ฮาฟสามารถไป follow เดวี่ได้นะคะ สามารถไป follow เดวี่ได้ที่ช่องเดวี่ยาพาฮาฟ
โอ้ยตุ๊กมันเหลือมันเป็นฟู้ดแบบ
เปรี้ยวอ่ะ
นะคะ
เออฉันเอาผลไม้ให้พี่ตุ๊กกลับบ้านได้
โอเคไหมฮะ
ได้เลยค่ะพี่ตุ๊กอยากกินอะไรพี่ตุ๊กหยิบเลยค่ะ
你好你好你们我
เหลือน้ำส้มได้ไหม
漂亮吗
นั่งไหมเมื่อยไหม
ไม่เป็นไร
我可爱吗ตบมือล็อก
กำลังหาเหาอยู่สองคน
พี่แตมเช็ดหน้ามาทำไม
เนี่ยคือตรงนี้มันเป็นรอยขาวๆหมดเลยอะแบบ
No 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 ตอมเมอ no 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 I will
เหมือนรังแคเลย
แต่เป็นรังแคที่ดึงไม่ออกอะ
หนูไม่ได้เป็นรังแคนะทุกคนมันเป็นกาว
หนูมีไข่ด้วยอะ วีเมอร์
หวาย
วิ่งไปคิว วิ่งไปเช็ดต่อเร็ว
ทำยังไงได้บ้างอ่ะ